ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาเหล็กไหล เพชรน้ำหนึ่งเจ็ดสี สุริยันจันทรานะครับเหล็กไหลเพชรน้ำหนึ่งสี เจ็ดสี สุริยันจันทรานะครับเป็นเหล็กไหลงอกนะครับงอกได้นะครับโตขึ้นมาได้โตจะงอกขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาได้นะครับถ้าเลี้ยงดูดีนะครับ ก็เป็นการสิงสถิตของเทวาอารักษ์ เทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับและฤาษีนะครับ ให้ สิงสถิตอยู่ดูแลรักษานะครับเลี้ยงงอกขึ้นมาได้ถ้าผู้ใดนะครับผู้ใด ได้กราบไหว้บูชามีนำไว้บูชาติดกับตัวที่บ้านเรือนนะครับจะเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ของผมนะครับของผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับคือเหล็กไหลเพชรน้ำหนึ่งเจ็ดสี สุริยันจันทรานะครับชื่อเพราะมากดูครับดูแวววาวของแสงน้ำเพชรน้ำหนึ่งนะครับเพชรน้ำหนึ่งสุริยันจันทรานะ ส่องประกายแวววาวงดงามมากครับท่านผมก็ได้ถ่ายเป็นภาพวิดีโอนะครับ เป็นภาพวิดีโอดูแวววาวเสียงอันนี้หลายสีนะครับสมว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งจริงๆครับเพชรน้ำหนึ่ง เจ็ดสี เพชรน้ำหนึ่งเจ็ดสีนะครับของ สุริยันจันทราเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ใครมีไว้ใช้จะเป็นสิริมงคลนะป้องกันอันตรายนะได้หลายอย่างนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยก็ถอนพิษได้นะครับท่านผู้ชมนำไป ผสมกับน้ำมะนาวแล้วก็พอกที่แผลนะครับผสมน้ำมะนาว แล้วก็นี้พอกก็จะหายขาดนะครับรักษาแผลสดได้แล้วก็ ป้องกัน อันตรายภูตผีปีศาจนะครับและเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับและคงกระพันชาตรีนะครับ ยิงฟัน ไม่ออกนะครับ สุดยอดจริงๆครับถ้าใครบูชาไว้มีจะร่ำจะรวยทุกคนนะครับทุกคนครับ สังเกตดูว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่เกิดความงอกขึ้นมาโตขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละเราบูชาถูกต้องแล้วครับถ้าวันพระ15 ค่ำก็นำ เลี้ยงน้ำผึ้ง หรือนำมาอาบแสงจันทร์นะอาบแสงจันทร์สุกแสงจันทราเวลาวันขึ้น15 ค่ำนะดาวพระจันทร์เต็มดวงนะครับ แล้วก็ ทำการสวดมนต์นะครับสวดมนต์ที่เขาเรียกว่าแสดงธรรมโปรดหรือสวดมนต์บทติปิโสก็ได้บทไหนก็ได้ครับ แล้วก็ต่อชีวิตของเทวาอารักษ์และเขาจะส่งผลบุญให้เขาก็เขาจะมีอิทธิฤทธิ์มากมีพลังมากนะครับมีพลังมากจะส่งผลสะท้อนมาหาเราดูแลรักษาเราแล้วก็เราคิดสิ่งใดจะได้สมดังปรารถนาทุกอย่างครับ เรื่องร้ายๆจะไม่ก้ำกายมาถึงครอบครัวเราได้เลยตัวเราได้เลยนะครับใครคิดไม่ดีไม่ร้ายนะครับ เพชรน้ำหนึ่งเจ็ดสี นี่ก็จะป้องกันเรานะครับป้องกันเราได้นะครับป้องกันตัวเราให้เราอยู่ รอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าถ้าได้ครอบครองนะวันนี้กลับ